ไปยัง ครับสวัสดีครับวันนี้ก็เจอกับช่างไงครับ วันนี้จะนำเสนอทางตรวจเช็คซ่อมมอเตอร์นะครับ เครื่องอบผ้านะครับของ gE นะครับ อาการคือหมุนบ้างไม่หมุนบ้างนะครับ มัน ตัวนี้ใช้เป็นหน้า contact นะครับ contact หรือว่าประมาณรีเลย์สตาร์ทนะครับ อ่ะตัวนี้จะใช้เราก็รื้อมานะครับ จากบ้านลูกค้าก็เขาจะต่อมาประมาณนี้ contact ตัวเนี่ยฮะ มีสายสามเส้นนะครับ ก็น่าจะมี run นะครับแล้วก็มี สตาร์ทแล้วก็มี common นะครับ ก็ตั้งมิเตอร์วัดดูนะครับตัวไหนเป็นตัวไหน สมมุติว่าเราไม่รู้อะไรเลยแล้วกันนะครับตอนนี้ จะหมายไว้ตั้งหนึ่งโอห์มนะครับ กับสีดำก็ได้ฮะดำหรืออะไรเป็นหลักก็ได้ฮะดำนี้ มีโอห์มไหมอ่านี่มีโอห์มต่ำๆนะช่างโน อ่าโอห์มต่ำ อ่า
ถ้าแกะออกมานี่อีกอย่างเลยนะช่างแมว
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
เมื่อกี้แกะออกมาอีกอีกอย่างเลย
ใช่นะ อ่า
โอไม่เหมือนกันอย่างเงี้ย
มันก็แน่นอนอยู่แล้วถ้าอ่าอันนี้เป็นโอห์มต่ำอ่า ตัววัดวัดตัวนี้แล้วกันอ่าตอนนี้ ส้มกับน้ำเงินนะครับเนี่ย จะต่อกับขาห้ากับขาสี่อยู่นะครับ อืมเงินตอนนี้เราวัดได้ประมาณ ห้าโอห์มเนาะ สี่โอห์มห้าโอห์มแล้วกันประมาณนี้อ่าไม่แน่นอน วัดสีดำ สีดำกับนี่ ดำกับน้ำเงิน โอห์มต่ำนะครับ ดำกับน้ำเงินนี่เหมือนเอ่อเหมือนว่าช็อตกันเลยนะครับ พอวัดดำกับเห็นไหม
อืม
ดำกับส้ม อืม โอห์มก็จะขึ้นมากอยู่นะ ก็ประมาณห้าโอห์มเหมือนกัน ก็คือสามเส้นห้าโอห์มหมดนะครับ เอาง่ายๆก็ ต้องถอดออกมานะครับ อืม ถอดมาก่อน ถอดมาดูครับต้องจำให้ดีนะครับ จำไม่ดีก็ถ่ายรูปไว้นะครับ ขา อืม นี้ช่างแมวก็ไม่ค่อยรู้ระบบเท่าไหร่นะครับ อืมตัว ในเมื่อเราสงสัยว่าเออมันต่อยังไงนะครับ ง่ายๆครับ เราก็ถอดมาดูครับ <laughs> ใช่ไหมช่างโน หนูก็ผู้เชี่ยวชาญด้านการพันมอเตอร์นะตอนนี้
เอาละ
จบมา จากที่ไหนนะท่าน
เอาเลยแล้ว
ศูนย์อะไรที่ท่านเรียนมา
มีบางรักกับบอนไก่อ่ะ
อ่าบอลละบางรักกับบอลไก่ฮะ
เออ
ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้ามอเตอร์เขาจบมาแล้วนะคนนี้ จับตาดูเขาไว้ให้ดีคนนี้
นั่น
เถ้าแก่ใหญ่นะครับ แห่งตลาดคลองถมนะครับจำใบหน้าเขาไว้ครับคนนี้ ครับผมตอนนี้จะมีหน้า
เห็นหน้า
เป็นขาดึงนะครับ ไม่แน่ใจนะครับตอนนี้เป็นเป็น เป็นมือรีเลย์นะครับตอนนี้
ของสวิตช์ข้างล่าง
กด อ่า ก็คือช่วงที่รอสตาร์ทเขาจะอย่างนี้นะครับ
ใช้แรงเหวี่ยงอ่ะ
อืมอ่ากดครับกดไว้นะครับ เวลา เวลา on เขาจะเด้งออกมานะครับ จากการที่สังเกตการทำงานนะครับ อันนี้เราก็จะมาวัดนะครับ เนี่ยตอนที่ ปกติที่เขาปิดอยู่นะครับ แมวก็ไม่ค่อยรู้โครงสร้างข้างในเท่าไหร่นะครับ มันแกะไม่ได้นะครับ ถ้าแกะได้นี่ไม่ไม่รอดนะครับ แกะแน่นอนนะครับ <laughs> ไม่รู้เป็นยังไง ไม่แน่ใจมี พี ที ซี อะไรข้างในหรือเปล่าหรือว่าพอยังไงนะครับ แต่นี้เราวัดก่อน อ่ะ ช่วงจังหวะที่
อ๋อแรงเหวี่ยง
อ่าแรงเหวี่ยงนะฮะใส่แรงเหวี่ยงครับเนี่ย แรงกดเหวี่ยงนะครับ มอเตอร์หมุนเขาก็จะ ดึงอย่างนี้
อืม
อ่ารอบจัดนะครับนี่กดกดดึง กดดึงรีเลย์นี่ออกมา แต่ช่วงแรกเขาจะอยู่ท่านี้นะฮะนี่นี่ตรงก่อน
กดอยู่
กดอยู่ ก็เหมือนพูดง่ายก็เหมือนแรงเหวี่ยงใช้แรงเหวี่ยงหรือว่า พูดกันง่ายๆคือหน้าสัมผัสทองขาวนั่นแหละครับที่ส่วนมากที่เขาพูดกัน ว่าน่าจะอันเดียวกันนะ ประมาณนี้ อ่ะตอนนี้ช่างแมวก็จะวัดตำแหน่งที่เขาปิดอยู่นะครับคือกดไว้อ่าก็คือต้องกดไว้อย่างนี้นะฮะอ่ะชนูช่วยกดหน่อย อืม เห็นชัดไหมเนี่ย กดไหนดีเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้ไม่ได้เห็นไม่ชัดนะครับเดี๋ยว เอาสายไฟผูกไว้ดีกว่านะครับ อืม เดี๋ยวท่านจะเห็นไม่ชัดนะครับ เพื่อให้เห็นในการ ตอนที่วัดได้ชัดขึ้นนะครับอ่าผูกไว้ อืมเหมือนโดนกดไว้นะครับ ก็จะวัดขานะครับอ่าจังหวะที่กดนะครับดูครับ อ่า ขา จังหวะที่กดนะครับ ขาสามอ่า ไม่ขึ้นนะฮะนะ อ๋อนี่ครับนี่นี่นี่ จังหวะที่กดขาสามกับขาห้าจะต่อกันนะครับ อืม นะสามห้า ขาสามขาห้าต่อกันนะครับจังหวะที่กด ขาอื่นซิ ขาสามขาห้านะชิโนจำนะ
จดตัวดิ
อืมเดี๋ยวสี่คร่าวๆนะท่านเดี๋ยว อืมเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเขียนออกมาแล้วมั้ง แต่มีกระดาษแล้วเนาะ โอเค จะมีขาหกนะครับ ขาสาม อันนี้ขาหนึ่งนะครับขาหนึ่ง แล้วก็ขาห้า ขาสี่ ขาสองเนาะ ที่ขาสาม ใช่ป่ะ ขาสามนี่ต่อต่อขาห้าอยู่
สาม สามกับห้า
ขาสาม ต่ออยู่นะครับเนี่ยอ่าอ่าเป็นต่ออยู่อ่าเป็น เป็น on ขาสามอยู่ ขาอื่นก็ว่างนะครับขาอื่นว่างอยู่โอเค สามไปห้านะครับ ตอนที่กดอยู่นะครับโอเค อ่าคราวนี้ตอนที่เปิดนะครับตอนที่มอเตอร์หมุนเร็วแล้วนะครับ เราอยากรู้มันต่อขาไหนนะครับ ก็ วัดขาหนึ่งนะครับขาหนึ่ง อ่า
ไปทางทั่วไปโทร
อ่า ขาหนึ่งนะครับแล้วก็ขาไหนเอ่ย ขาสาม อ๋อนี่นี่นี่อ่าขาห้าต่อขาหกอีกทีนะครับ ขาสี่ไม่ได้ใช้งานนะครับขาสี่ น่าจะเป็นจัมป์ธรรมดานะครับขาสี่ อ่าเห็นไหม
อืม
ขาห้าปกติ on นะครับ ต่อไปที่ขาหกเนาะ นี้เราจะใช้เป็นเส้นปะแล้วกันนะฮะ อืม เวลา on นะครับ N O on นะครับแล้วก็นี่อ่ะ
เดี๋ยวแขน
เวลา on อีกทีนะครับ
ยกไปว่าได้ยกตัวหมออยู่ว่ามันกันตรงกลาง
เป็นสวิตช์นะครับอันนี้ on นะครับ
ฝาสุด ฝาเดียว
อ่า on
ที่ฟันกลาง
นี่ off
เครื่องมัน
off หรือตอนสตาร์ทนะครับ ตอนเริ่มสตาร์ทครั้งแรก
แล้วลงมาประกอบ
อ่านี่เราก็ได้สัญลักษณ์แล้ว เวลา on นะ หนึ่งสองถึงกันนะครับ หนึ่งสอง หนึ่งสอง
ทางอ้างซ้ำ
ขาสี่
สั้นสั้นสามสั้น สั้นที่ตรงกลางฝาสุด
ขาสี่ไม่ไม่แน่ใจมันคล่อมไปน่าจะเป็นสวิตช์ประตูด้วย
ปิดฝา
เดี๋ยวนี้ ประมาณนี้เราก็เริ่มจะเข้าใจสายการต่อแล้วนะครับ ใส่เข้าไปกัน หมูจ่างานนี้หนู
อยู่ข้างในเลย
สงสัยต้องถอดต้องแกะมาดูนะครับ บางสิ่งบางอย่างช่างแมวก็
ทำไมแล้ว ทองทองขาวมันสกปรกอ่ะ
อืม ไม่ใช่ มีปัญหาเรื่องมอเตอร์
น่าสัมผัสอ่ะ
น่าสัมผัสไม่น่ามีปัญหา ก็เราวัดขึ้นครับท่านเห็นไหมล่ะ
อ๋อวัดขึ้นเหรอ
ดึงขึ้นไหมล่ะเมื่อกี้ อืมตัวนี้ก็ต่อกับ ตัวนี้เดี๋ยว ดำนี่เราเบอร์อะไรอยู่ให้โน อ้าวเริ่มจะลบแล้วช่างโน เบอร์สามนะ เบอร์สาม มีขีดไว้นะครับน้ำเงินนี่เบอร์ห้านะ สีเหลืองนี่เบอร์สี่นะครับ เบอร์สี่ น่าจะเป็นจัมป์อะไรสักอย่างนะครับเบอร์สี่ เห็นไหม หนึ่งสองสามเดี๋ยวนะ เดี๋ยวมันต้องต่อนะครับเดี๋ยว control คลิก เวลาหมุนจับหมุนเร็ว มันต้องมีคำสั่งครั้งแรกสิ ครั้งแรก ครั้งแรกตัวชุดในหมุนก่อนนะ ตัวนี้ เวลา ออฟสาม สามไปห้า สามกับห้าต่อกัน สามกับห้าต่อกันแล้วไฟจะเข้าฝั่งไหน แต่เวลารัน ห้าไปหก
เดี๋ยวหาหมวกกัน ฮะ
ห้าไปหก อืมน่าคิดแล้วช่างหนูเอ้ย
ตัวนี้กันแล้ว หัวไว้ก็
มีทางเดียว
มันสเปคมันต้องเบิ่งสเปคมันเด้ เวอร์ชันมัน
เดี๋ยว ช่วงสตาร์ทแรกมันต้องน่าจะต้องมีโอห์มสูงก่อนนะครับเดี๋ยว
G J เจ็ด V สอง เรามีตัวให้เลือก
มันต้องมีไฟจ้ำ
บ่มีบ่เครื่องใบนี่ใช่ ไม่ลูกพี่
ตัวนี้เป็นโอห์มต่ำอยู่มันก็ต้องดำกับส้มนี่แหละใช่ปะล่ะ เนาะ
ใช้หมวกเครื่องใบ
ช่วงที่หมุนครั้งแรกนะครับ
สองประกันรถดี
ตัวสตาร์ทกลับมันไฟมาเลี้ยงนี่
ที่สินค้าคุณภาพเดียวกันในราคาที่ต่างกัน
สตาร์ทกลับมาเลี้ยงน้ำเงินหรือเปล่า
ตัวจริง
ไม่แน่ใจนะครับ
เรามี ตัวตนจริงส่งตัวโม่
ไผเป็นไผงานนี้เดี๋ยวนะ
แน่นอนไม่ต้องกลัวโดนหลอก
ง่ายๆ ไฟเข้าในละชุดหนึ่งนะ จำให้หมุนก่อนแล้วกันเดี๋ยวลองลอง test ให้หมุนก่อนนะครับ มันจะต้องเข้าสี
สิบเอ็ดแล้วนะ
อืมอืมสิบเอ็ดแล้วหยุดครับท่าน